สวัสดีครับวันนี้เราพบกันที่ เว็บไซต์ Network TCC นะเหรียญ TTC Coin นะเหรียญ TTC เหรียญ TCC Network มาแนวเดียวกันกับ Pi Network เลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูให้เราจิ้มทุก 24 ชั่วโมงนะฮะ แรงขุดนะฮะอันนี้เพิ่งเปิดตัวแรงขุด อยู่ตรงนี้นะฮะ 1.6 นะฮะ 1.6 TCC ต่อชั่วโมง อันนี้เราสมัครครั้ง ช่วงแรกๆนะเราอยู่อันดับ อยู่ใน1ในแสนคนแรกนะฮะ1ในแสนคนแรก 100K ก็ แสนเนาะ 1M 1M ก็คือ1ล้านนะ ตอนนี้แรงขุดอยู่ตรงนี้ถ้าเราสมัครเราก็จะได้แรงขุดที่เร็วแล้วก็ได้เหรียญที่เร็วนะ พอจำนวนคนขึ้นมา1ล้านก็จะได้แรงขุดน้อยลงหายไปครึ่งหนึ่งนะ จาก 1.6 นะฮะก็จะเหลือ 0.8 พอจำนวนคนถึง10ล้าน ก็จะลดลงมาเหลือ 0.2 50 ล้าน100 ล้านนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบ Pi Network เราก็อยู่ประมาณ100 ล้านเนาะหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ 0.08 Pi Network ก็คือ 0.029 นะถ้าจำไม่ผิด โอเค ก็ตอนนี้เป็นนี้เว็บไซต์นะแล้วถ้าเราอยากจะทำให้มันเป็นแอปพลิเคชันนะ เราก็จิ้มเข้าไป3ขีดมุมด้านบนนะ จิ้มเข้าไปตรงนี้ <coughs> แล้วเขาก็จะถามว่าเนี่ย เพิ่มหน้าจอหลัก ปุ๊บ เขาจะมี2 choice ให้เลือกนะ ติดตั้งนะอันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะ พอดีติดตั้งไว้แล้วมันก็เลยมา ที่ หน้านี้เลยนะถ้าใครยังไม่ติดตั้งก็ติดนี่ฮะตัวอย่างนะ ติดตั้งนะมันก็จะเป็นตัวนี้โอเคนะอันนี้ เราจะแนะนำเพื่อนเราก็ จิ้มไปที่คำว่า ตัวนี้หรือเปล่า นี่ข้างล่างนี่นะครับ เราก็จิ้มไปตัวนี้ เนี่ยก็จะแชร์ไปนะฮะแชร์ไปให้เพื่อน รหัสแนะนำของเราก็ ช่วงนี้อาจจะดูไม่ได้นะบางทีมันไม่เสถียรนะครับ ค่อนข้างอาจจะมีการคนเข้าเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันแบบ เป็นช่วงการเปิดตัวไม่นานนะคนแห่สมัครเยอะๆเว็บก็ล่มได้นะ พวกนี้ก็คล้ายๆ Copy Pi Network มาเลยก็ว่าได้นะ อันนี้ก็ดูจำนวนเพื่อนนะฮะ สามารถแจ้งเตือนเพื่อนนะปิ้ง แจ้งเตือนเพื่อนให้มาขุดนะครับปึ้งนะประมาณนี้เนาะ <coughs> โล่ความปลอดภัยนะฮะ ก็5คนนะ5คนจะได้ครบ100ก็จะได้แรงขุดเพิ่มเติมนะฮะจิ้มเข้าไปดูก็จะมีรายละเอียดแรงขุดนะครับ ส่วนเมนูต่างๆนะฮะยังไม่ได้เปิดใช้งานหลายตัวเลยนะครับ ก็จิ้มเข้าไปแล้วก็บอกว่า coming soon coming soon อะไรประมาณนี้เนาะก็รอไปก่อน ตอนนี้ก็ขุดไปก่อนนะฮะโอเค ก็ไม่มีอะไรนะ ก็สั้นๆ เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ